ไปนี้จัดอยู่ในรายการประเภททั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย
ฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อ โดยไม่หยุดผ่านเข้าไปในป่าใหญ่ น่ากลัว ทึบแผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด มืดและกว้าง มีต้นไม้ใหญ่ๆ เหมือนหอคอยที่เข้มแข็ง พ่อจ๋า ลูกหิวจะตายอยู่แล้ว และเหนื่อยด้วย ดูสิจ๊ะ เลือดไหลออกมาจากเท้าทั้งสอง ที่บาดเจ็บของลูก ลูกกลัวงู เสือ และหมาป่า พ่อจ๋า เราจะถึงจุดหมายปลายทางไหม ลูกเอ๋ย ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนดอกที่มีความรื่นรมและความสบายสำหรับเจ้า ทางของเรามิได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆ จงไปเถิด แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเจ้า พ่อเห็นแล้วว่าหนามตำเนื้ออ่อนๆของเจ้า เลือดของเจ้าเปรียบดังทับทิมบนใบหญ้าใกล้น้ำ น้ำตาของเจ้าที่ไหลต้องพุ่มไม้สีเขียว เปรียบดังเพชรบนมรกตที่แสดงความงามเต็มที่เพื่อมนุษยชาติ จงอย่าละความกล้าเพื่อเผชิญกับความทุกข์ให้อดทนและสุขุม และจงมีความสุขที่ได้ยึดอุดมการณ์ที่มีค่าไปเถิด ถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อ ชอบมาเที่ยวในโครงการพระราชดำริ ชอบดู งานที่ในหลวงเคยทำให้พวกเราไว้อะไร รู้ว่า ในหลวงทำอะไรมากกับประชาชน
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมและน้องเกรซก็ได้มาถึงที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาแห่งนี้แล้วนะครับ ผมยืนอยู่กับอาจารย์ผ่องพันธ์เอกอาวุธครับ สวัสดีครับ ที่มาของการตั้งศูนย์แห่งนี้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็คงเริ่มจากที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ท่านได้เสด็จมาทรง เยี่ยมราษฎรนะคะที่บ้านบ่อหลวงก่อนที่ตัวอำเภอบ่อเกลือทรงเห็นความทุกข์ยากของราษฎรที่เนี่ยพระองค์ก็เลยคิดว่าน่าจะทำงานซึ่งพระองค์ทรงทำอยู่เป็นประจำก็คือเรื่องของการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารถ้าพระองค์ทรงงานเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกกลุ่มเป้าหมายแรกคือกลุ่มของเด็กและเยาวชน
ครับ อืม
ทีนี้มันเป็นในถิ่นทุรกันดาร อย่างที่เราทราบคนอยู่ในถิ่นทุรกันดารก็คือคนยากจนน่ะเด็กด้อยโอกาสอะไรเหล่านี้นะคะท่านก็จะมองเรื่องของโภชนาการเป็นหลักนะคะ
ครับ ครับ อืม
โรงเรียนใน2อำเภอเนี่ย ทั้งหมด30โรงเรียนพระองค์ท่านก็ทรงรับไว้ในพระราชานุเคราะห์เด็กทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนก็จะได้รับประทาน อาหารกลางวันครบ
ครับ
นะคะ
ในพื้นที่โครงการครับอาจารย์สิ่งที่ผมเห็นก็คือเห็นมีโรงงาน
ค่ะเรามีอยู่2โรงงานเป็นโรงงานแปรรูปอาหารซึ่งเรารับซื้อผลผลิตของเกษตรกรทั้งหมด
จุดประสงค์คือช่วยเกษตรกร
ช่วยเกษตรกร
ให้มีรายได้คือส่งวัตถุดิบเข้ามาที่เราเท่านั้น
ให้มีรายได้ใช่ค่ะ แล้วก็ผลผลิตก็ตกไปสู่เด็ก
เราจะขาย
ใช่ไหมคะเด็กก็ได้ทานอาหารที่ถูกสุขอนามัย
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องที่จะ ของที่มาจะเยอะแยะขนาดไหนจะขายได้ไม่ได้จะทำอะไรอยู่ที่เราจัดการให้
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งผลไปถึงเด็กๆลูกหลานเขาอะค่ะสิ่งที่พระองค์ต้องการก็คือเรื่องของการพัฒนา
ครับ
คนในพื้นที่สูงเนี่ยนะคะอยากให้ที่นี่เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดี
อ่า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าพระองค์ต้องการ ความยั่งยืน
ได้อยู่อย่างยั่งยืนอยู่อย่างพอเพียง
ค่ะ อยู่อย่างพอเพียงแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาต้องทำได้เองอะไรเงี้ยนะคะต้องเรียนรู้แล้วต้องทำเองอะไร
และอยู่ ครับ อันนี้คือเน้นเลยใช่ไหมครับ
เน้นค่ะ
อาจารย์ครับคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เนี่ย นอกจากมาศึกษาแล้วเนี่ยเขามาดูอะไร
คนที่มาในศูนย์ภูฟ้าก็จะถามหาพระตำหนักท่านนะคะ
อ๋อเหรอครับ
อยากเห็นพระตำหนักท่านก็คงคิดว่า
อยากเห็นเพราะอะไร
ทำไมที่หมู่บ้านแห่งนี้ ทุกคนดูมีความสุขกันเหลือเกิน คนที่นี่เขามีเคล็ดลับกันครับ สถาบันสุขภาพนิวทริไลท์จากแอมเวย์
ถ้าคิดว่าใช้ whitening ที่มี UV แล้วผิวจะไม่กลับคล้ำเสียง่าย คิดใหม่ เพราะแดดอาจทำร้ายลึกถึงเซลล์ผิว ใหม่นวัตกรรมอีกขั้นจากนีเวียไวท์ด้วย UV Cell Protect เป็นสองเกราะปกป้องเซลล์ผิวจาก UVA และ B พร้อมช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย อวดผิวใส มั่นใจกว่าเคย ใหม่สองสูตรจากนีเวีย เพราะความสวยงามคือความมั่นใจ
เพราะเมืองไทยใครๆก็รักฉลอง 50 ปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2553 จึงยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งพบของดีจากทุกภาคช็อปเพลินกับสินค้าโอท็อประดับพรีเมียม อร่อยกับนับพันเมนู และรับส่วนลดสุดพิเศษ จากผู้ประกอบการท่องเที่ยวกว่า 500 ราย 9-13 มิถุนายน 5 วันเต็มณอาคารชาเลนเจอร์ เมืองทองธานี ชมฟรีมิแต่ได้ เที่ยวไทยครึกครื้น เศรษฐกิจไทยคึกคัก
ความมันและแบคทีเรียอาจทำให้เกิดสิวนีเวียโฟมล้างสิ่งสกปรกลดความมันและการสะสมของแบคทีเรียได้มากกว่าให้หน้าใสไกลสิวราคาท้าบนโลก 89 บาทวันนี้ถึง 20 มิถุนายนนี้
What men want.
มันไปฝังตรงเบื่อดอกเบี้ยมันน้อย
เรื่องเงินเรื่องทองกันหลังบ้านเขาดูแล
ยังไม่มั่นใจก็ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนยังไง
ก็ทิ้งไว้ที่แบงค์เฉยๆอ่ะบางทีก็ลืมไปบ้างก็มี
น่าสนใจนะคะ แต่ไม่มีเวลาศึกษาค่ะ
ทำยังไงให้เงินมันงอกได้ อันนี้สิ่งสำคัญ
ให้เงินทำงานสร้างรายได้ให้งอกเงย Double A เสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี ดอกเบี้ย 6%สนใจโทร 1759 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน สนับสนุนโดยยูเซอรินไวท์ซีรั่มอันดับหนึ่งเพื่อผิวไวต่อแดด
ครับตอนนี้ผมและลูกก็ได้มายืนอยู่หน้าพระตำหนักแล้วนะครับโดยอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้เราได้มาชมพระตำหนักของสมเด็จพระเทพนะครับ
ค่ะเราเรียกพระตำหนักภูฟ้าค่ะ
ครับ ครับนี่คือพื้นที่ทรงงานของพระองค์
พื้นที่ทรงงานของพระองค์ท่านค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่สบาย
ใช่ค่ะก็อยู่ในป่าเท่านั้นนะคะที่นี่ก็เหมือนกันนะคะที่นี่ก็เหมือนกันก็
ครับ
อย่างที่บอกว่าเกษตรกรที่อยู่กับเราเนี่ยก็คือคอมมิวนิสต์เดิมทั้งนั้นที่ไม่พอใจการปกครองสมัยก่อน
ครับ ครับ
พระองค์ท่านก็เข้ามาส่งงานในพื้นที่นี้เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับราษฎรว่าเราดูแลคนทุกคนในประเทศไทยนี้นะคะ
ครับ ครับแล้วก็มาฟื้นฟูด้วย
ค่ะ ค่ะนี่เป็นห้องแรกนะลงเป็นห้องโถง ที่ท่านทรงใช้เป็นที่ทรงงานนะคะแล้วก็พวกเราเองก็ใช้เป็นที่ประชุม
ครับ
แล้วก็มีโต๊ะมีอะไรแต่ตอนนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะเตรียมทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็
ครับ
เอาโต๊ะเก้าอี้ออกไปนะคะก็เหลือแต่พระเก้าอี้ของพระองค์ท่านอยู่ที่นี่ชุดเดียวนะคะ
นี่ห้องพระบรรทมของพระองค์นะครับ
ค่ะมีแค่นี้ค่ะแล้วก็นี่เป็นที่ค่ะแล้วก็พระองค์เวลาประทับพระองค์ท่านก็จะทรงงาน
เป็น ครับ
ก็จะต้องมีโต๊ะแล้วก็พระเก้าอี้สำหรับให้พระองค์ท่านทรงงาน มีแค่นี้ค่ะ
อาจารย์ครับผมไม่เห็น air condition
ไม่มีค่ะ
ระบบไม่ร้อนนะครับ
ก็อากาศที่นี่มันก็ท่านก็สบายสบายค่ะ
ครับ ทีวีก็ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะก็ท่านขึ้นมานี่ท่านมาทรงงานอย่างเดียวค่ะก็ทรงงานดูงานดูความก้าวหน้าของเกษตรกรดูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ท่านก็จะส่งพระอักษรอย่างเดียวจดบันทึกทำอะไรในส่วนตรงนี้เท่านั้นเอง
จนกว่าพระองค์ท่านจะทรงงานเสร็จถึงจะบรรทม
เป็นพระประจำวันเสาร์พระองค์ท่านเกิดวันเสาร์ สีประจำพระองค์ก็เลยจะเป็นสีม่วงอะลูกค่ะ
ก็อาจจะพัก อิริยาบถตามอัธยาศัยบ้าง
ค่ะ
ในช่วงเวลาสั้นๆ
ก็ สั้นๆก็แทบจะไม่ค่อยประทับพักเท่าไหร่ค่ะขึ้นมาใช้ห้องส่งอะไรเสร็จพระองค์ท่านก็ลงไปในพื้นที่ลงไปส่งงานต่อไม่ให้เสียเวลาในหนึ่งวันที่มาอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับขอถ้าสรุปจากความรู้สึกของผมตอนนี้นะครับ ก็ความรู้สึกผมบอกได้ว่า ในมโนภาพในจินตนาการ ของผม มันไม่ใช่เลย <laughs> ที่ผมคิดไว้นะครับคิดว่าห้องบรรทมของพระองค์จะต้องมี air condition มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้พระองค์ได้สะดวกสบายพักผ่อนอิริยาบถได้อย่างแบบ ไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับก็คือเป็น ที่นอนธรรมดาธรรมดาที่นอนหนึ่งซึ่งก็เครื่องอำนวยความสะดวกก็ไม่มีเหมือนที่ผมคิดไว้ ก็เป็นความรู้สึกว่า แต่เราโชคดีเราเป็นคนไทยที่โชคดีมากๆที่มี พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ที่ทำงานเพื่อพวกเราอย่างเดียวโดยไม่หวังถึงความสะดวกสบายของพระองค์เอง ก็ถือว่า ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีครอบครัวอยู่บนผืนแผ่นดินไทยและก็โชคดี ที่ได้มี พระบรมวงศานุวงศ์ได้มีพระมหากษัตริย์ที่ทำเพื่อพวกเราตลอดมา